ไม่อันนี้เขาต้องถูกสตาร์ฟไว้ไงไบร์ท อันนี้เพลงก้อนหินละเมอ เพลงก้อนหินละเมอ ไม่มันจะอันนี้เป็นเพลงที่ มันจะมีท่าที่ส่งนิ้วกันสมมติว่าไบร์ทมาแล้วแบบอย่างนี้ก็ได้นะโค้งแล้วก็จับมือเขามาเพื่อที่จะเต้นต่อ โค้งเขาอันนี้คือเพลงเนี้ยเพลง เพลง
เจอทั้งนั้น
เธอทั้งนั้น
เออ
ปาลองดูอ่ะ
ทำทำอะไรครับ
ของเนสเป็นท่า
บล็อกไว้บล็อกไว้ นี่คือก้อนหินละเมอใช่ไหมครับหรือยังไง
เธอทั้งนั้นก่อนเอาเธอทั้งนั้นก่อน
อ๋อ
อ่าปึ๊บแล้วมาหาเขา and five seven โค้งโค้งโค้งปึ๊บเออ จับมือเขาจับมือ
ได้
ปึ๊บ
ทำไมข้างนี้อ่ะ
ฮะ ก็จับเสร็จแล้วค่อยปรับลงมาก็ได้
โอเค
จับปึ๊บ อืม
ปึ๊บ
five six seven five and
อ๋อ
อันนี้ก็ต้องเต้นไปเลยเหรอคะ
ตอนขึ้นเพลงเหรอครับ
อันนี้เพลงเพลงเธอทั้งนั้นไง
เจอทั้งนั้น
แต่ตรงก้อนหินละเมอไบร์ทต้องเต้นคนเดียว
ครับ
ไบร์ทเหมือนแค่นี้แล้วก็เต้นไปคนเดียว อยู่คนเดียว
เหมือนพี่โอเคอะ
อ่ะเอาใหม่เอาเอาของอันนี้ก่อนห้าหกเจ็ด and
แบบนี้เหรอคะ
ห้าหก ปึ๊บไป
ตลกอ่ะ <laughs> อ่า
มันมันยืนเป็นหุ่นยนต์มาก
มันโพสยังไงอะคะ มันโพสยังไงอะคะ
จริงๆอันนี้เราไม่ได้เป็นถูกสตาฟนะ อันนี้เราแค่แบบ แล้วมาค่าเหมือนท่าล้อเลียนที่ปึ๊บให้เออแล้วเราก็เข้าเลย อันนี้มือวาง ปึ๊บ มองเขาเลยมองเขาเลยอันนี้เนทมีชีสถูกปะ
เน็ตไม่ไม่ไม่รู้สึก
รู้สึกที่เพลงเธอทั้งนั้น
อ๋อรู้สึกแล้ว อ๋อ
มันเป็นแค่ท่าแซว
อ๋อ อืมอืม
ไปแอน จุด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 
อืม อืม
หึ
ต้องอะไรต่อ
นี่ไง
นี่เอ้ย
ไม่ใช่
อะไรแล้ววะ
ท่านี้ หมุนเข้า
เอาเริ่มใหม่เลย
ไม่ใช่นี่ตอนแรกปึ๊บปึ๊บ
ถูกแล้ว
เริ่มใหม่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
Five six seven
อืม อืมอืม อืม
โอ้ย
อ๋อเออ sorry แล้วก็ไปอีกที โอเคครับจำได้แล้ว
เอาใหม่ทีหนึ่ง one two three four five six seven and
หึ อะไรเดี๋ยว
ไปต่อไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบลไม่รวมแล้วใช่ป่ะถ้าไม่รวมจะได้แยกไปอีกห้องหนึ่ง